คุณกำลังนอนคิดถึงเรื่องราวในวันนี้ซ้ำๆ จนรู้สึกเป็นทุกข์และนอนไม่หลับใช่ไหมครับ เราจะใช้เวลาสั้นๆ ก่อนนอน ทบทวนวันนี้อย่างมีสติเพื่อคลายทุกข์ได้อย่างไร การนอนคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วอย่างไม่มีสติ เป็นเสมือนการดูหนังซ้ำที่มีแต่ฉากที่เราไม่ชอบ ยิ่งดูซ้ำมากเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งจมดิ่งลงไปในความรู้สึกเดิมๆ เราไม่จำเป็นต้องหยุดคิด แต่เราต้องเปลี่ยนวิธีคิด นี่คือหลักการของสติสัมปชัญญะในการทบทวนชีวิต จงใช้สติมองดูเหตุการณ์ในวันนี้เป็นกลาง เหมือนกับเราเป็นผู้สังเกตการณ์ไม่ใช่ผู้แสดง ให้ทบทวนถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความทุกข์ และถามตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้าง เราจะแก้ไขการกระทำในวันพรุ่งนี้ได้อย่างไร การทบทวนอย่างมีสติคือการดึงบทเรียนออกมาจากความทุกข์ แล้วปล่อยวางความรู้สึกผิดและอารมณ์ที่ค้างคาไว้กับวันนี้ เมื่อเราทำเช่นนี้ ใจเราจะรู้สึกเป็นอิสระจากภาระของวัน และพร้อมที่จะหลับได้อย่างสบายใจ แล้วคุณจะเริ่มต้นทบทวนวันนี้อย่างมีสติก่อนนอนอย่างไร คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง ทางธรรมนำใจ เพื่อฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกคืนของคุณเป็นคืนที่สงบครับ